สวัสดีครับมาอยู่กับเซียนยักษ์ล้มโต๊ะนะฮะ by ความรู้รอบโต๊ะ นะฮะวันนี้มาอยู่กับบิ๊กแมตช์แห่งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ เปแอสเชนะครับเจอแมนซิตี้ นะครับคู่นี้นะครับบอกเลยว่าสนุกหรรษาเฮฮาปาร์ตี้เฮฮาปาจิงโกะแน่นอนนะครับผมเชื่อว่าคืนนี้ไม่เจ๊งกระเจ้านะครับมีอยู่สองอย่างนะ แต่ว่านะครับผมจะพาทุกคนนะฮะไปบวกกันนะบอกเลยว่าใครตามผมคืนนี้มีหนมกินแน่นอนนะครับ มามาดูสถิติทั้งสองทีมกันบ้างนะครับนะสถิติสองทีมนะครับนะวันนี้แอดมาอยู่ในกระดานลาลิก้าเบ็ดนะครับเว็บนี้นะฮะบอกเลยว่า บอลจบจ่ายเงินครบทุกบิลแน่นอนนะบอลจบจ่ายเงินครบทุกบิลแน่นอนนะครับบอกเลยว่าคิดเงินไวมากนะครับ อ่ะมาดูกันนะครับ คู่นี้นะฮะแอดให้ทัศนะเลยนะคู่นี้แอดให้ทัศนะไปทางเปแอสเชนะครับถามว่าทำไมแอดถึงให้ทัศนะไปทางเปแอสเชนะครับแอดจะเล่าให้ฟังนะนะแอดจะเล่าให้ฟังนะครับเพราะว่าวันนี้แอดนั่งดูสถิติกราฟหลังบ้านมานะครับถามว่าสถิติหน้าตาเป็นยังไงนะครับนะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับทางสถิตินะ มา ดูกันนะครับผมสถิตินะครับสองทีมนี้นะครับ เปแอสเชนะครับอยู่อันดับที่ เปแอสเชนะครับอยู่อันดับที่ยี่สิบหกนะครับมีอยู่เจ็ดคะแนนนะส่วนทางฝั่งของทางแมนซิตี้นะครับอยู่อันดับที่ยี่สิบสี่มีอยู่แปดคะแนนห่างกันเพียงแต้มเดียวนะครับและวันนี้นะครับมาอยู่ในสนามของปาร์คเดแพงด้วยนะครับเป็นบ้านของทางเปแอสเชนะบอกเลยเปแอสเชขย่ำเละเทะแน่นอนนะครับเพราะว่าสรุปหกนัดล่าสุดนะครับของทางเปแอสเชนะฮะไม่แพ้ใครเลยนะครับไม่แพ้ใครเลยนะเก็บชัยชนะหกแต้มรวดนะครับแต่ส่วนทางฝั่งของแมนซิตี้นะฮะยังมีการผลเสมออยู่บ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้แพ้ใครเหมือนกันนะแต่บอกเลยว่าฟอร์มการเล่นของสองทีมนี้นะครับเบียดกันมากเลยนะ สองนัดล่าสุดนะครับที่เจอกันนะครับ เป็นทางฝั่งเปเชนะครับเกมแรกเปเชเก็บไปสองประตูต่อศูนย์นะครับเกมที่สองนะที่เจอกันจะเป็นทางฝั่งแมนซิตี้นะครับเก็บชัยไปสองประตูต่อหนึ่ง นะ ก็ วันนี้นะครับด้วยในบ้านทางเปเชนะครับข้อได้เปรียบต่างๆนะฮะ แอดบอกเลยว่าเปเชนี่ ขย่ำแน่นอนนะครับแล้วราคาตลาดหลักทรัพย์นะครับราคาตลาดหลักทรัพย์ตอนนี้อยู่ที่ราคาเสมอด้วยนะ เอออยู่ที่ราคาเสมอด้วย แอดบอกเลยว่า เปแอสเช ได้กินเต็มร้อยเต็มสิบ เต็มทุกกระบวนความแน่นอนนะครับ ใครที่บอกเลยว่าอยากลองตามนะครับ ลองตามได้เลยผมที่ UFIN แปดเก้า นะครับวันนี้ UFIN แปดเก้า มาเป็นสปอนเซอร์ให้นะครับ พี่ท่านใดอยากลองตามก็ ลองเปิดใจลองตามดูได้เลยนะครับนะวันนี้ UFIN แปดเก้า นะครับใครที่แทงกระดานลาลิก้าเบ็ดนะครับ บินละบินละห้าร้อยนะครับ รับแก้วเยติฟรีหนึ่งใบจัดส่งถึงหน้าบ้านทันทีเลยนะพี่ท่านใดอยากลองตามนะครับนะแล้วก็อยากได้แก้วด้วยนะได้แทงบอลด้วยได้แก้วด้วยนะครับบอกเลยว่าโคตรคุ้มสุดจัดนะครับพี่ท่านใดสนใจอยากลองตามแนะนำเลย UFIN แปดเก้า นะครับ แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับผม